สถานการณ์ฝนตกตอนเช้า เฮ็ดหือน้ำท่วมกัด นี่ค่ะโจพี่น้องเขาเข้ามาตัวในกัดเนาะ นี่กาดหมากยางเอื่องฝั่งหมิ่น ท่าขี้เหล็กค่ะ พ่อค้ามีขาย <laughs> อันนี้เมกาเมกาป่าบง ขายผักสุกค่ะ ขายเนื้อน้ำ นี่เมกาคนงามหัวโข ขายข้าวต้มขนม ขายเนื้อน้ำค่ะมื้อนี้ขายเนื้อน้ำ
การย่างเนื้อน้ำเนาะ
<laughs> มื้อนี้เป็นกาดน้ำค่ะ
เออการเนื้อน้ำเนาะ
ผักสดๆถั่วปงสดๆค่ะ
ถ่ายเอาลงเพื่อนนะ
อีโจพี่น้องเขาเข้ามือตัวในกาดค่ะเนาะ ในกาดก็น้ำท่วมเสียงหมดแล้วค่ะ ฝนตกมาแห้งค่ะวันนี้ ตกตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
ได้ก็เป็นจ้ะ
ลึกเดือนนี้กันนะ ค่ะมันได้ท่วมนักค่ะเนาะมันได้ ท่วมสูงนิดนึงค่ะน้ำเปี้ยงหัวเข่าค่ะในกลางกาด พอกล้าไม่ขายตั้งในก็มันได้ขายดีๆเนาะ ทางระบายน้ำมัน เตี่ยมแล้วก็มันจ้วม ที่ทางน้ำท่วมนะคะ จะพี่น้องเขาเข้าตัวในกัด อันนี้ จะเข้าเมื่อกลางกาดแล้วนะคะเนาะ เอาเตี่ยวขึ้นสูงอินค่ะมัน น้ำลึกอินกัน ไหลมาลีนะวะ เหมือนในท่วมสูงหรือเปิ้นเนาะ ตกเตรียมเมื่อตีสี่ค่ะ กาดหมักย่างค่ะกาดหมากยาง อันในร้านค่ะ ร้านค้าใจอีเหลานะคะเนาะเมื่อในเปิดเสียงเติมนะคะก็เพื่อว่า น้ำท่วมมาโกก้นมานะคะเนาะ อันนี้เมกาก้นงามหมักย่างฮะ ไข่พักไข่พริก
เออวันนี้ก็
อัน อันนี้เป็นเมกาไข่พักก้นงามหมักย่างค่ะ
ไอ้ เอออ้าวยังไงก็ด้วยจะขายพักหมูย่างว่ะ
<laughs>
อ่าไม่เท่าขายถึงเน่า
อันนี้เมทาเวลี่เนาะถั่วเน่าหวานหรือเปิ้นในกาดหมักย่างหน่อยค่ะ
เออเออวันนั้นนะแม่วันนั้น
นี่ค่ะถั่วเน่า
เออไม่เท่าถึงเน่าหมดแล้วเออเออ
ตั้งกินไต้หน่อยค่ะ
เออลงกันแหละก็เอาได้ก็ว่ากัน
<laughs>
เอาว่าเปิ้นนะ
เมทาเมทาเฮ็ดถั่วเน่าหวานหรือเปิ้นเนาะ
เออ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 ใจอะใจอะบอกเปิ้นมาชื่อหน้า
กำตัว ถั่วเน่าเมทาเอ็นเนาะ
เออเอาเลย
อันนี้ค่ะถั่วเน่าเมทานี่ขายแถวกรุงเทพพุ่นค่ะจานอยู่กรุงเทพก็
เออ เออตัว
ขยักถั่วเน่าเมทาเอลี่กาดหมักย่างก็สั่งมาซื้อแต่เสียนะคะเนาะ
เออตัวมาตัวมา
นี่ค่ะก้นเฮ็ดมัน มือเป็นสาหางดีค่ะ
เออมาเป็นเช้านี้เท้ามั่มนั่งนี้ค่ะ เนี่ยไม่เท่าไรคนนั้นได้กระลากันเนี่ย
<laughs> เออเมทาเลยแถวโพกะลาพุ่นหั่น
เออ หกกะลาหนังกะลาเป็นก็ว่าดูก็มีเนี่ยน่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
หน้าที่ขายหน้าที่ขายไม่ว่า เอาแด่เอาแด่เอา มีอ๋อเอ้ยจะมี
อันนี้ขายข้าวหลามค่ะ
ขายได้ขายได้ขายได้
<laughs> ข้าวหลามแบบเก่าค่ะ บวกสิบบาทก็ค่ะไผขยากก็มักซื้อตีในกลางกาดหมากยางเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะไผ่ขั้นเผาก็เหลียวไผ่ขั้นทุบก็เหลียวก็มาซื้อตีเมเทาเลยค่ะ ข้าวหลามก็มีข้าวปุกก็มีไหนค่ะเนาะ อันนี้เมกากุ้งงามโฮโกขายของเจ๊แข็งค่ะ <laughs> เอาค่ะยินดีพี่น้องเขาตีกดติดตามในกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะ กำเนิดติดจูพี่น้องเขาออกมือยังไหนค่ะเนาะ น้ำลึกนะคะ โอเคในตั้งออกกาศค่ะเนาะ อันนี้เมกาก้นงามปะบงงามค่ะ ขาย ขายสปาขาย <laughs> ขายตั้งกินลายเมียวค่ะ <laughs> ในตั้งโอกาสเนาะ คนก็มาหนำยาวนะคะเนาะ มาก็ไล่นะคะเนาะก็เพื่อว่าการหาเลี้ยงต้อง การเลี้ยงต้องเลี้ยงใส่นะคะเนาะ กินกูวันนะคะ ขายดีค่ะพักสุกก็ <coughs> โอเคนากาศเตมีกล้วยทอดมันทอดนะคะเจ้านี่หวานหรือเพื่อนนะคะเนาะ กล้วยทอดมันทอดเจ้านี่นี่ขายเสียงกูวันนะคะเนาะ โอเคยินดีพี่น้องเขาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะเหมือสูงตั้งเสียงนะคะเหมือสูงกูโก้ก้นนะคะ